ก็สวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับ เราจะมาทำเมนูหมูผัดใบยี่หร่ากันนะครับ ร้อนแรงเผ็ดร้อนแน่นอน ทำยังไงไปดู
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะกดบาทเย้ กดขี่กดสิ
ขั้นตอนแรกเราก็ต้องมาเก็บใบยี่หร่ากันก่อนเลยนะครับนี่ หลังบ้านอีกแล้วนะฮะนี่เอายอดเลยเอายอดเลยนะฮะ เก็บสักกำมือหนึ่งอะโอเคประมาณนี้แหละ จุดแก๊สนะฮะ กระทะวันนี้ก็ใช้เป็นกระทะเหล็กเหมือนเดิมนะครับผมใครมีกากหมูก็ใส่ด้วยก็ได้นะครับ หมูหมักตามชอบนะครับวันนี้ผมใส่ประมาณ1กำมือของผมเองนะฮะ น่วมมา1น่วม ผัดให้หมูของเราเกือบสุกเลยนะครับ ไฟเราจะใช้เป็นไฟกลางนะฮะไฟกลาง ค่อนไปทางแรงนิดนึง ขออภัยนะเสียงก็ยังสู้ชีวิตอยู่นะครับนี่พี่ พริกกับกระเทียมโขลกนะครับตามชอบได้เลย นี่พริกผมใส่ประมาณ15 เม็ดได้นะฮะพริกแดงกับพริกขี้หนูรวมกันนะครับ กระเทียมสักกำมือหนึ่งนะฮะ เอามาผัดแบบนี้เลยนะครับ โยนกระทะโยนหม้ออะไรได้หมดนะฮะ น้ำสะอาดเล็กน้อยนะครับ นี่แหละโอเคเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันดีกว่านะครับ เปิดหัวมาด้วยผงปรุงรสนะฮะครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยนะครับ1ช้อนโต๊ะไปเลยนะฮะพอดีที่บ้านชอบนะครับ น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะฮะสัก1ช้อนชาก็ได้นะครับ ตัดหวานหน่อย เพิ่มความเผ็ดร้อนนะฮะด้วยพริกไทยป่นลงไปอีกนะฮะ ใบยี่หร่าเปล่าๆก็เผ็ดแล้วนะครับผม ใส่ใบยี่หร่าลงไปเลยนะครับ ดู แห้งไปสามารถเติมน้ำได้นะครับ ใบยี่หร่าในส่วนมากเขาจะเอาไปใส่ในแกงเผ็ดนะฮะ แกงเผ็ดผัดเผ็ดอะไรพวกนี้ แกงป่าเงี้ยโอ้โห แล้วกลิ่นของเขานี่เอกลักษณ์เลยนะเผ็ดจริงยอมเลย ตักใส่จานนะครับพร้อมทานกับเมนูหมูผัด ใบยี่หร่านะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันหน่อยนะครับ ลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปรักษากล่องเสียงก่อน สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ